บานาน่าพลิ้วถึงเวลาพลิ้ว
กล้วยตาก
กล้วยกวน
กล้วยพับ กล้วยหมากน้ำผึ้ง
ไอศกรีมกล้วย
สวัสดีค่ะ เพชรค่ะ เด็กหญิงมณีนุชประดิษฐานค่ะ
สวัสดีค่ะ บัวค่ะ เด็กหญิงกมลทิพย์หลักเพชรค่ะ
สวัสดีค่ะ ครีมค่ะ เด็กหญิงจิราพรคงเมืองค่ะ
พวกเราอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า
โรงเรียนวัดโพธาราม จังหวัดตรังค่ะ
เอ๊ะเพื่อนๆ คะ แล้ววันนี้เรามาทำอะไรกันหรอคะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานจากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สิบเก้า ค่ะ
เรื่องการถนอมผลิตผลการเกษตรค่ะ
โดยมีหัวข้อ
บานาน่าพลิ้ว หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
เอ๊ะเพื่อนๆ คะ แล้วทำไมเราต้องถนอมผลิตผลทางการเกษตรด้วยล่ะคะ
เพราะว่าการถนอมผลิตผลการเกษตรสามารถเก็บผลผลิตไว้ได้นานขึ้นค่ะ
เอ๊ะแล้วอาหารจากการถนอมผลผลิตทางการเกษตรมีอะไรบ้างคะ
ผักกาดดอง กระเทียมดอง แหนม ปลาร้า
ปลาเค็ม กุ้งแห้ง ไข่เค็ม ไข่เยี่ยวม้า
สับปะรดกวน มะม่วงกวนค่ะ
ว้าว มีอาหารเยอะมากเลยค่ะ
เอ๊ะบานาน่าพลิ้วคืออะไรคะ
บานาน่าพลิ้วคือการถนอมกล้วยในรูปแบบต่างๆ ซึ่งกล้วยจะสามารถเก็บไว้ได้นานและกล้วยจะพลิ้วไปตามสถานการณ์ต่างๆ ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงานพวกเรามีดังนี้
หนึ่ง เพื่อศึกษาเรื่องผลผลิตการเกษตร
สอง เพื่อศึกษาวิธีการถนอมกล้วยในรูปแบบต่าง
อุ๊ย ตัวแปรของโครงงานมีดังนี้
ตัวแปรต้นวิธีการถนอมกล้วย
ๆ ตัวแปรตามการเปลี่ยนแปลงของกล้วยอายุการเก็บรักษาค่ะ
ตัวแปรควบคุมชนิดของกล้วยค่ะ สมมติฐานนะคะ ถ้าใช้วิธีการถนอมกล้วยที่แตกต่างกันจะทำให้กล้วยมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันค่ะ ผลที่คาดว่าจะได้รับ หนึ่ง นักเรียนจะได้รับความรู้จากการถนอมผลผลิตทางการเกษตร สอง นักเรียนสามารถเข้าใจวิธีการถนอมกล้วยน้ำว้าในรูปแบบต่างๆได้ สาม นักเรียนสามารถต่อยอดเพื่อสร้างรายได้ได้ค่ะ
มาดูกันสิว่า
บานาน่าพลิ้วของพวกเรามีอะไรบ้าง
กล้วยตาก กล้วยตาก ใครอยากกินกล้วยตากไหมคะ กล้วยตากใช้วิธีการตากโดยน้ำของกล้วยจะออกมา กล้วยตากมีการเปลี่ยนแปลงด้านขนาด สี กลิ่น รสค่ะ
กล้วยกวน ใครเคยกินกล้วยกวนบ้างคะ
หนูค่ะ หนูค่ะ ขอลองชิมหน่อยนะ
กล้วยกวนใช้วิธีการกวนให้น้ำของกล้วยออกมาสามารถเก็บไว้ได้นานขึ้นค่ะ ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงของขนาด สี กลิ่น รสค่ะ
กล้วยพับ ใครเคยเห็นกล้วยพับบ้างไหมคะ
อืม กลิ่นเหมือนทองม้วนเลยนี่
ใช่ค่ะ กล้วยพับเป็นการปรับสูตรทองม้วน โดยผ่านความร้อน กล้วยพับมีการเปลี่ยนแปลงของขนาด สี กลิ่น รสค่ะ
ไอศกรีมกล้วย
อืม พี่บัวน่ากินจังเลย
ไอศกรีมกล้วยเป็นการนำกล้วยมาแช่แข็งค่ะ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านขนาด กลิ่น รส และสีค่ะ เนื้อสัมเวลากัดเข้าไปเนื้อสัมผัสด้านในจะมีความเย็นค่ะ อืม อร่อยถูกใจคนทุกๆวัยค่ะ
กล้วยดองน้ำผึ้ง หลายๆคนคงไม่เคยเห็นกันเลยใช่ไหมคะ กล้วยดองน้ำผึ้งใช้วิธีการดอง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงของขนาด มีการเปลี่ยนแปลงของสี กลิ่น รสค่ะ
นอกจากนี้พวกเรายังศึกษาอายุการเก็บรักษาบานาน่าพลิ้วแต่ละชนิดพบว่า หนึ่ง กล้วยตากสามารถเก็บไว้ได้ หก เดือน สอง กล้วยกวนสามารถเก็บไว้ได้ หก เดือน สาม กล้วยพับสามารถเก็บไว้ได้ได้นาน หนึ่ง สัปดาห์
สี่ ไอศกรีมกล้วยสามารถเก็บไว้ได้นาน หก เดือน ห้า ไอกล้วยดองน้ำผึ้งเป็นยาอายุวัฒนะอย่างดี สามารถเก็บไว้ได้นานมากกว่าหนึ่งปี ยิ่งนาน ยิ่งหมักนานรสชาติยิ่งเปรี้ยว
ทางนี้ขึ้นอยู่กับการขั้นตอนการทำอุณหภูมิ ความสะอาด และบรรจุภัณฑ์นะคะ
นอกจากนี้เรายังมีทำแบบสำรวจความพึงพอใจที่มีต่อการถนอมกล้วย
จากกลุ่มตัวอย่าง หนึ่งร้อย คน ประกอบด้วยคุณครู นักเรียน และผู้ปกครอง ปรากฏผลดังนี้
กล้วยตากมีคนชื่นชอบ ยี่สิบ คน
กล้วยกวนมีคนชื่นชอบ ยี่สิบ คน
ไอศกรีมกล้วยมีคนชื่นชอบ สี่สิบ คน
กล้วยพับมีคนชื่นชอบ สิบห้า คน
กล้วยดองน้ำผึ้งมีคนชื่นชอบ ห้า คน
ไอศกรีมกล้วยเป็นที่ชื่นชอบของเด็กๆค่ะ เพราะว่ามีรสชาติหวานอร่อย
ส่วนกล้วยดองน้ำผึ้ง เด็กๆไม่ค่อยชอบรับประทานกันค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับโครงงานของพวกเราวันนี้
มีใครอยากทำตามพวกเรามั่งคะ
หนูค่ะหนูค่ะ
มาลองทำตามกันได้นะคะ
สำหรับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย หนึ่ง สอง สาม action